แล้วการแข่งขันก็มีมาใน 3 ประเทศก่อนหน้านี้ในแต่ละปีนะครับ ปีนี้ก็มีจัดแข่งที่ประเทศโปแลนด์ที่ฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกาไปแล้ว แต่แน่นอนครับจะมาชี้ขาดว่าในแต่ละรุ่น ประเทศไหนจะเป็นแชมป์โลก และใครจะเป็นนักสเก็ตเจ็ตสกีที่คว้าแชมป์โลกในแต่ละรุ่นก็มาชี้ขาดที่ประเทศไทยของเราในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
วันนี้เราก็ในฐานะนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเรารู้สึกมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่ได้รับเกียรตินะครับในการที่จะจัด World Cup Water Jet หรือว่าเราเรียก Jet Ski เนี่ยนะครับ World Cup ซึ่งเป็นรายการ Thailand Grand Prix นะครับเป็นประจำทุกปี สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ยืนยันนะครับว่าเราก็จะดำเนินการนะครับส่งเสริมสนับสนุนการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็น World Cup แล้วก็เป็น Thailand Grand Prix นี้นะครับอย่างต่อเนื่อง
ก็ได้เล็งเห็นนะครับถึงความสำคัญนะครับของการแข่งขันในรายการนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นการส่งเสริมนะครับการท่องเที่ยวเชิงกีฬาหรือ Sport Tourism นะครับในระดับที่เรียกได้ว่าเป็น World Event เลยนะครับผมที่สามารถเนี่ยจะสร้างการรับรู้นะครับ ให้แก่ผู้เข้าชมและนักท่องเที่ยวนะครับผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆไปทั่วโลก 121 ประเทศนะครับกว่า 700 ล้านครัวเรือนนะครับผม
ผู้ผลิตและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ PT Lubricant นะครับรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุน ในการจัดการแข่งขันนะครับ World Jet Ski ชิงแชมป์ โลกนะครับในครั้งนี้เพื่อจะได้โชว์ศักยภาพนะครับของนักกีฬาไทยนะครับในรายการแข่งขันระดับโลกนะครับซึ่งจะถือส่วนหนึ่งเป็นการ สร้างความภาคภูมิใจนะครับให้กับคนไทยในครั้งนี้นะครับ
เราให้การสนับสนุนกีฬาเจ็ตสกีมาอย่างต่อเนื่องนะครับและเราเชื่อมั่นว่ากีฬานี้จะเป็นกีฬาที่ทำให้คนรุ่นใหม่เด็กไทยนะครับได้ไปสู่นะครับต่างประเทศได้นะครับเป็นการแข่งขันกับฝรั่งได้โดยไม่เสียเปรียบกันเลยนะครับและเราจะมาดูกันนะครับในการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 13 ถึง 17 ธันวาคมนี้นะครับไฮไลท์ที่สำคัญมีการชิงถ้วยพระราชทานถึง 6 รุ่นทางท่านพิธีกรท่านได้กล่าวไปแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง
ตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจร่วมกันของคนไทยในชาตินะครับ ในจุดนี้ผมเห็นความสำคัญประมาณ 2-3 เรื่องด้วยกัน 1. จะเห็นได้ว่า ปรัชญาที่บอกว่ากีฬาสร้างคน คนสร้างชาติมีจริงๆ เด็กต่างๆเหล่านี้ที่เมื่อกี้เราเห็นนะครับ มีธงไทย ประดับหรือไปแข่งขันด้วยในเวทีโลก เห็นไหมครับ กีฬาเล็กๆ กีฬาหนึ่งที่ต่อสู้มา 20 กว่าปี มาพัฒนาพีคสุดประมาณ 5 ปีที่ผ่านมา มีทีมมาแข่งหรือชาติต่างๆมาถึง 40 ชาติ คูณ 10 เท่ากับ 3,000 กว่าคน เรา ภูมิใจ เป็นอีกกีฬาหนึ่งที่จะเป็นเครื่องปรุงนะครับ เป็นเครื่องปรุงอาหารจานใหญ่ของประเทศไทยที่เรียกว่าอาหารซอฟต์พาวเวอร์ที่ประกอบด้วยงานการกีฬาวัฒนธรรมและสิ่งต่างๆที่ทางรัฐบาลท่านเศรษฐาทวีสินท่านได้นำพาชี้ธงพวกเราว่าจะใช้ซอฟต์พาวเวอร์พลิกฟื้นเศรษฐกิจให้ประเทศไทย เรายินดีที่จะเป็นอีกกีฬาหนึ่งที่มาช่วยนำ